ผมเคยเป็นเด็กที่ไม่มีตังค์ไปโรงเรียนที่บ้านโดนตัดไฟโดนตัดน้ำบอกแม่ว่า เราอยากได้ตังค์ตอนนั้นผมเล่นได้เพลงเดียวแล้วก็ออกมาเล่นเลยฮะไปเล่นกีตาร์ ได้สองร้อยแปดสิบห้าบาทครั้งแรกครับตอนม หนึ่งหลังจากนั้นผมก็ทำอย่างนั้นมาตลอดสวัสดีครับติวเตอร์จากค่ายมานะฮะหรือที่รู้จักในนามว่าติวเตอร์เยาวราชฮะ จากวันนั้นเลยอ่ะเราก็เล่นมาตลอดโดยที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองเลยครับผมรู้สึกว่าผมมีความสุขที่ได้ เล่นดนตรีและหาเงินฮะ ก็ตั้งแต่คลิปเป็นไวรัลนะตั้งแต่มีคนติดตามเยอะๆผมก็รู้สึกว่าคนเนี่ยก็ตามมาดูเราที่เยาวราชเยอะขึ้นเวลาร้องเพลงอะไรลงสื่อเนี่ยคนก็จะดูเยอะครับผมก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่ามีคนเข้ามาฟังเพลงของเราหลังๆมานี้ก็เริ่มมีงานติดต่อเข้ามาเยอะครับเราไม่ได้ลำบากเหมือนเมื่อก่อนก็รู้สึกดีมากๆเลยครับ ตอนแรกที่มาเล่นที่เยาวราชนะไปเล่นตรงนู้นแล้วเขาก็ไล่ให้มาอยู่ตรงนี้สรุปก็มาตายที่ตรงนี้บรรยากาศในการเล่นในเยาวราชก็อบอุ่นนะเฮียที่ขายของก็เอ็นดูเราคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ชื่นชอบเราฮะเราก็มีความสุขที่ได้เล่นที่นี่ฮะ แล้วพอมีคนมาดูเยอะขึ้นเนี่ยคนก็เริ่มมาเยาวราชกันเยอะขึ้นก็ดีใจที่แบบว่าคนตามมาดูเราแล้วก็คนก็มาซื้อของกันที่เยาวราชคิดซะว่าเยาวราชเป็นร้านอาหารร้านหนึ่งที่มีดนตรีสดคือผมเองฮะแค่นั้นนะ เหตุการณ์ที่ประทับใจก็คือเราเป็นเด็กตัวเล็กๆเป็นเด็กนักเรียนที่ร้องเพลงอยู่แล้วเจอศิลปินเนี่ย ปั่นจักรยานมาพี่ว่านธนกิจนะฮะได้ลงมาแจมกับผมตอนนั้นก็ประทับใจมากๆเลยฮะที่ประทับใจมากกว่านั้นคือตอนที่พี่ปั๊บโปเตโต้มาแจมเขาคือแบบอันดับหนึ่งของผมเขาคือไอดอลฮะ ขอมาแจมกับผมเนี้ย โหรู้สึกดีมากฮะ ใน TikTok เนี่ยผม ไม่ได้เติบโตแบบขึ้นเป็นบันไดฮะผมเติบโตแบบข้ามกระโดดแล้วก็มาเริ่มมาเป็นบันไดทีหลังคือผมลงคลิปแรกๆเนี่ยมันก็ไม่มีคนดูเลยคนดูน้อยมาก ห้าร้อย หกร้อย คนไม่รู้เพราะอะไร <laughs> แต่พอมีศิลปินมาแจมเนี่ยคลิปนั้นคลิปเดียวอะลงไปสิบนาทีคนดู ห้าแสน ลงไปข้ามวันเนี่ยคนดูล้านหนึ่งมันทำให้คนฟอลเราใน TikTok เนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดนะหลังจากนั้นเราลงคลิปอะไรคนก็ตามมาดูตลอดเราก็รู้สึกขอบคุณพี่ว่านธนกิจที่ลงมาแจมกับเด็กคนนี้ในตอนนั้นฮะ ตอนผมเปิดหมวกแรกๆผมไม่ลงสื่ออะไรเลยฮะหลังๆแม่ชอบดู TikTok ฮะก็เลยถ่ายคลิปลง TikTok เยอะรู้สึกว่า TikTok เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่มันเข้าถึงง่ายสุดในตอนนี้ฮะคือแค่ปัดคลิปเจอก็กดไลค์ถ้าเขาชอบเขาก็กดเข้าไปดูโปรไฟล์ฮะอะไรประมาณนั้น ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับเหมือนกับเราเป็นครีเอเตอร์พอคนมาดูเราเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นแรงบันดาลใจทำให้คนบางคนเนี่ยอาจจะอยากเล่นกีตาร์ตามอาจจะอยากมาเปิดหมวกตามผมก็รู้สึกยินดีก็ดีใจกับสิ่งนี้ฮะ ผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปโทษ TikTok เยอะ ผมรู้สึกว่าทุกอย่างฮะ ถ้าเราถูกมันดูดไปอ่ะ มันก็เสียเวลาทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะเล่นเกม เล่นกีฬามากเกินไป เล่นดนตรีมากเกินไป ทุกอย่างถ้ามันมากเกินไป มันส่งผลเสียหมด ทุกอย่างมันควรมีเวลาที่เหมาะสมของมันฮะ อะไรทำให้เปิดหมวกได้นานกว่านี้ เพราะว่าความชอบฮะ เพราะว่าเรารู้สึกมีความสุขที่จะทำมัน บรรยากาศทุกอย่างที่สำคัญเลยคือเงินฮะ <laughs> เงินที่เราได้จากการเปิดหมวกเนี่ยเราก็สามารถเอาไปดูแลคนในบ้านได้ อยากเล่นเปิดหมวกอยู่ไหม พูดตรงๆคือถามว่าผมชอบไหมผมชอบเล่นมากๆ คนมันเข้ามาดูเยอะ แต่ถ้าถามว่าอยากเปิดหมวกต่อไปไหมอีกนานๆอ่ะ ผมตอบว่าผมไม่อยาก ผมอยากจะเป็นศิลปิน ผมรู้สึกว่าศิลปินอิสระเนี่ยเราทำงานเองทำงานตามอารมณ์เราอยากปล่อยอะไรอยากทำอะไรปล่อยได้เต็มที่อะแต่ถ้าเป็นค่ายเนี่ยบางค่ายอาจจะให้อิสระค่ายเนี่ยจะมีหน้าที่เหมือนเป็นร้านสะดวกซื้อที่มีทั่วประเทศ ผมรู้สึกว่าการเอาเพลงไปผ่านค่ายเนี่ยมันดูเข้าถึงคนได้ง่ายกว่า แต่ก็ต้องแลกมากับการที่เราต้องเสียผลประโยชน์บางอย่างให้ค่าย เช่นเสียเปอร์เซ็นต์รายได้ตัวเอง เสียความอิสระเสียความเป็นตัวเองนิดๆหน่อยๆหาว่าอะไรดีกว่ามันแล้วแต่สไตล์คนนะแต่ถ้าเป็นผมก็ต้องอยู่ค่ายอะเพราะว่าผมยังไม่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งขนาดนั้นฮะ ก้าวต่อไปของผมนะครับ ผมสารภาพตามตรงว่าผมไม่ได้อยากเป็นเด็กเปิดหมวก ผมไม่ได้อยากเป็นแค่ดาว TikTok ผมอยากจะเป็นอะไรที่มันมากกว่านั้น ผมอยากจะเป็นศิลปินที่คนร้องเพลงตามของผมได้ เป็นคนที่ไปเล่นดนตรีแล้วคนตามไปดูกันเยอะๆ ผมหวังว่าสักวันหนึ่งผมต้องทำให้ได้ฮะ ไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนผมก็จะพยายามครับ สู้ๆฮะ